สวัสดีค่ะ สวัสดีวันลอยกระทงเลยนะคะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวเครื่องนะคะ คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ลูกค้าสั่งจองติดไดสตาร์ทไว้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ชมพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ คูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ตัวถ้าเฉพาะตัวเครื่องคูโบต้านะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ติดไดเพิ่มอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ในถ้าเซตนี้ถ้าจะติดไดเพิ่มนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะ รวมทั้งชุดนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทค่ะ อันนี้นะคะเป็นชุดไดสตาร์ทที่ติดพร้อมแล้วนะคะ เวลาสตาร์ทนะคะ สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลยไม่ต้องยกวาล์วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามา test กันสตาร์ทให้ชมกันนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเร่งไว้อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้อาจจะดังแค่นิดนึงนะคะ เพราะว่าแลกเกอร์เขายังไม่แห้งนะคะ น้องเลยกดเครื่องไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นมากเลย อ่า ยังยังดับแล้วติดใหม่